มาเทสหม้อแปลง 1 แอมป์กล่องอลูมิเนียมกันนะครับ 4 เครื่อง อันนี้ ทดสอบที่หลอด 500 วัตต์นะครับ แบต 12 แอมป์ มาดูเครื่องนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กตัวเมียอย่างนี้นะลูกค้าสั่ง มาดูไฟจะได้เท่าไหร่ ไฟอยู่ที่ 60 โวลต์นะครับ 60 โวลต์ มาดู ความถี่
เย็นเลย เอาละงานไปเยอะกูตายซะแล้ว ไม่ใช่ของกูแล้วของลูก
ความที่ 283 เฮิรตซ์ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกไม่ต้องใส่สวิตช์ไป ทำตามสั่งนะครับ มาดูเครื่องตัวที่ 2 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดปลั๊ก นี่ก่อน
แต่ที่อย่างพอสั่น แต่ที่อย่างพอสั่นไม่มีงานขาย ดี100%ได้งานเล่นเยอะด้วย
อันนี้มาดูเครื่องที่ 2 นะครับ ก็สเปคเดียวกันนะครับ แต่ ปลั๊กตัวเมียมันแตกต่างกัน มาดูว่าจะได้ กี่โวลต์นะครับ ไฟอยู่ที่ 60 61 โวลต์ 60 โวลต์เท่ากันนะครับ เพราะทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะครับ มันก็จะได้ไล่ๆเลี่ยกัน ถึงไม่เป๊ะมันก็ มาดูความถี่นะ มันอาจจะไม่เป๊ะ 100% แต่ก็ไม่หนีกันมาก ความถี่ตัวนี้ได้ 263 เฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องไฟก็ไม่แตกต่างกันครับ ความถี่ก็ ไม่หนีกันมากนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ จะจัดส่งให้ 2 เครื่องนะครับ แต่อีก 2 เครื่องไม่แน่ใจว่าจะมารับเองหรือว่าจะให้ส่ง ไปนะครับ ต้องรอลูกค้าตอบมาก่อน เป็นของลูกค้าเก่า 3 เครื่องนะครับ ลูกค้าใหม่ 1 เครื่อง เดี๋ยวจะจัดส่งให้วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ